เอาล่ะนะ ไม่มีเกมไทยตอนนี้ แต่ว่ามันก็เห็นคอยนั่นแหละ เอามาเรียกกันเยอะมากกับเลยนะ แล้วผมก็ลงที่บทที่ 3 ถ้าใครเล่นก็น่าจะรู้ แต่ถ้าใครยังไม่เล่นก็ไปหาเล่นดูนะ ผมจะทิ้งไว้ในใต้คลิป จะเป็นแค่นั้นแหละ ง่ายๆ ใครอยากไปเล่นก็สามารถไปเล่นได้ แล้วคนออกเกมหรือยัง ยัง แต่ว่าเขาอยู่ไหน ตรงนี้นี่เอง สมแล้วที่เป็นไททัน ไททันของจริงเลย มีขนาดตัวที่ใหญ่โคตรโคตร แล้วก็ขนาดตัว ทุกอย่างเลยใหญ่มาก สำหรับใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อไว้นะคะ แต่ถ้าอยากเล่นก็สามารถเล่นได้ ใครอยากเล่นกับผมก็สามารถแอดได้นะคะ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้เหมือนกัน UFO แต่ว่าด่านนี้มันน่าจะมีเยอะแน่นอน นี่แสดงว่า 50 ขนาดผมสกิลรัวแล้วมันก็ยังช้าเหมือนเดิม เฮ้ย ไอ้บอสมา โอเค นี่ไง มาต่อไปก็รอมันเลย โอ้โห เลือดลดเป็นน้ำเลยครับ แล้วก็อ้าว ลำโพงที่ถูกควบคุม แล้วทีนี้ต่อไปก็ไททันสปีกเกอร์แมนที่ถูกควบคุม ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วมั้ง ออกมาเยอะขนาดนี้ จะบอกนะว่าศัตรูทั้งหมด เย้ ชนะแล้ว ผมเครดิต โอ้ หมื่นเองอะ งั้นกลับไปที่ล็อบบี้ ได้มาหมื่นอยู่ ก็ถือว่าโคตรดี อ๋อ การอ้างอิง ต่อไปก็เวฟ 4 แล้วสินะ โอ้ ขี้เกียจเล่นนะ อ้าว หมุนได้แล้วเหรอ อันนี้ก็เร็วเกิน ก็อยากได้อันนี้ อยากได้เงินมากกว่า ไหนดูดิว่ามันซื้อตัวอะไรได้บ้าง อันนี้ราคา 200,000 แต่ว่าผมมีเงินก็ไม่ค่อยเยอะนะ อันนี้ราคาประมาณ 100,000 โอ้ ถือว่าเยอะมาก แต่ผมน่าจะมี แต่ว่าผมอยากเก็บเงินเพื่อไปซื้อไททันสปีกเกอร์แมน เอามาไว้เป็นตัวแบกแล้วกันนะ แต่ที่รู้นั่นคือผมนั้นต้องเหมือนต้องมีตัวแบก นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ